สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อพี่น้องมากินย่างปลาเด้อจ้าเช้านี้จ้า เด้ อย่างปลากินกับตำบักหุ่งเด้อพี่น้องยามมื้อเช้านี่คือแซ่บหลายๆคนแซ่บขนาดเด้อจ้านี่
เขาก็นักสอบร้องแล้วก็เลยอันนั้น
มาเด้อจ้าเด้
เขาก็
เติม
เมียเราตาย ก็เป็นมะเร็งอะ เต้านม
อย่างปลาเลยตำบักหุ่งขึ้นเด้อพี่น้องมานี่แซ่บคักขนาด
ตำบักหุ่งมาสิฝาน
ตำตำตำไปเลย
เดี๋ยวสิฝาน
ฝานบักหุ่งขึ้น
กินแต่เช้ามันยังแซ่บ
เฮ็ดถุงเท่าไหร่หนู
ไม่มีใครดอก
โอ้ยก็ซื้อซอยแล้วเนาะ ตายมันไปไกล
เฮ็ดอีหยัง
แซ่บขนาดได้พี่น้องกินได้หลายคนนี่
แม่น
มาได้จ้าเด้อเช้านี้จ้า
ฝานเปียกเอาเอานั่นมากกว่าจะเป็นคนฝานนั่นนั่นมันเขาเจ้าฝานถุงตับบ่แซ่บ
ตัวนี้ก็บ่แหม
โอ้ยแน่นอนทำอะไรแซ่บกว่านั้นอยู่แล้วโอ้เรื่องไฟนี่ ผู้ใดได้กินนี่ชีวิตยาวนาน
ผงชูรสหลาย
โอ้ยฮ้อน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  แยกกันนุ่งคับคับกันแล้วก็ได้ฮ้อน เอามาเอาเห็ดมา จะไปซุป จะมาข่อย ต้มน้ำไปต้มหันนะเรียกว่าสิซุปน้ำไปต้ม
จ้าน้อยก็ได้กินนะพี่น้อง ติดตามคลิปต่อไปได้อจ้าเด้อ
เป็นซุปน้ำไม่สมท่านได้ซุปอยู่
กำลังฝันหมูฮุงนี่จ้าพี่น้องฝันหมูแล้วก็ติดตามกับปิ้งปลากินกันไปจ้า
ตำบักหุ่งนี่เด้ ก็มากินนี่แล้วก็แล้วตัว
พี่น้องมาเด้อจ้าเด้อบัดนี้
แดดบ่ฮ้อนง่ายดอกแดดอยู่ไกลอยู่
เออ ตอนฝันตอนยังไงเนี่ยจ้า คุณยายเอาตอนยังไง
เอามีดอันนั้นมาเอามีดนั่นมา
มันยังบ่แลบมันยังสิกินกับตำปิ้งปลาแซ่บ
เอามีดเอามีดบางธรรมดามามีดบางธรรมดามา
นี่เห็ดเด้อพี่น้องเห็ดบดเพิ่นนะ
เฮ็ดสั้นๆตัว
เห็ดบดนี่จักบาทก็มีหน่อย
สี่สิบบาท
ห้าสิบบาทเด้อพี่น้องนี่โลนึงนี่
ไม่ได้จังซี่แม่มีดน่ะ ใหญ่เลยมันเหมือน โอ้ยเอามีดนั่นล่ะน้อยสองคนนั่นล่ะ
โอ้ยมีดฟันหุ้งก็ได้พี่น้องมึงนี่
น้อยเอาสองมีด
ย่างปลาอยู่อั่นอยู่ร้านค้าเด้พี่น้องนี่เพิ่น ร้านค้าร้านนี้ก็ขายดีดีได้ขายของก็ได้เนาะ เพิ่นอยู่สี่แยกสี่มุมสี่แยกกลางหมู่บ้านก็เป็นแต่ได้ขายดีคักเด้พี่น้องมันโดม ศาลากลางบ้าน มาเด้อไปเบิ่งร้านไปเบิ่งร้านไปเบิ่งร้านค้าทางในเด้อบัดนี้ แนวกินก็หลายหลายอย่างเลยพี่น้อง เพิ่นน่ะกับข้าวกับน้ำหลายอย่างหลายแนวเลยจ้ะเพิ่น เออ
เดี๋ยวหลายมื้อนี้มาซื้อเนี่ย
นี่ เด้ เสียหน้าแม่ค้าคนสวยๆเลยจ้า คนนั้นจิตตาบัวใหญ่ร้านติดดาวเด้พี่น้อง หมู่บ้านคุยโพบ้านกลางบ้านนะจ้าเนี่ยนะ คุยโพหมู่สิบห้าหมู่สิบเก้า
ยายแดงเห็น
ร้านค้าร้านบางไงนี่จ้าพี่น้อง
ยายแดงเห็นอยู่อุดรแล้วก็สิหัวก่อน
เพิ่น ร้านค้ายายเนี่ยร้านบางไงบ้านคุยโพเฮา ของเต็มร้านเพิ่น
ยายแดงว่างูต้องรายงานหยังกูดอกกูจักน้ำแตวมาซุแนว
เนี่ย ตู้แช่ก็สองอันสามอัน ถามหาหยังมีเบิดได้อจ้ะพี่น้องร้านค้าร้านนี้ ก็ได้ว่าไง ยายก็มาร้านค้ามาซื้อกับข้าวเลยก็ได้โอกาสถ่าย
มีหอดเบียร์บุญ
รูปไปซะละพี่น้อง เนี่ย หาเครื่องดื่มอันใดก็มีเบิดบ่มีคำว่าบ่มีเด้อร้านนี้ มีสุอย่างสุแนว
บ่ได้อยากกินเบียร์บุญกับมาได้อค่ะวันนี้
อืม กล้วยมะพร้าวน้ำหอมก็มีพะนะ ของสดก็มีเพิ่นมีหมูมีไก่ตัวอย่างตัวแนว ขนาดขายไปครึ่งเลยพี่น้องนี่ขนาดสวยแล้วนี่ เนี่ยท่านี้ก็มีขนมข้าวปุ้นแตงโม ขนมแห้งพุ่น เพื่อเห็ดก็มีถุงยี่สิบบาทพี่น้องเห็ดนางรม ไข่ก็แผงละร้อยสามสิบสี่สิบ เนี่ยน้ำยานางขายดิพี่น้องบ้านนี่ขี้ข้านยองยานาง ซื้ออย่างเดียว เนี่ยท่านี้ก็ห่านผัก ผักก็มีหลายอย่าง บักเขียก็ถุงละยี่สิบบาท บ้านใกล้ตลาดสามกิโล อืมบักบวบกับมัดละยี่สิบบาท น้ำมันละเศร้าก็ได้ นี่ห้าบาท นี่ถุงยี่สิบบาทจ้ะพี่น้อง เขียเทียถุงละสิบบาท
ขายน้องย่ำมาสู่กินเลยน้องสิย่ำอยู่
ถุงละสิบบาท
ย่ำมาใหม่
นี่
เฮ็ดไปไว้ก็เลยถูกมันสมกันเลย
ตู้แช่ อาหารเย็นก็มีหลายอย่างโอ้ยทางนี้บ่มีตอนนี้ นี่ เต็มหม้อกอกเลยถามหาหยังมีเบิดจ้าร้านนี้ เอ้ยบักอื้อบักอื้อก็เป็นตะมันตะมันนี่พี่น้องเลย นี่ลูกชิ้นน้ำจิ้มพร้อม เอาได้เวลาสิกินแล้วพี่น้องบัดนี้ สวัสดีจ้าติดตามคลิปตอนกินตำบักหุ่งเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า